สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
เทียบสเปค Zontes 350e เจ้าวานเพชฌฆาตกับ Forza 350 รถ Big Scooter ญี่ปุ่นสายซิ่งณเวลานี้ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Zontes Thailand ได้ comeback กลับมาเปิดตัวรถในประเทศไทยด้วยการรุกตลาดในกลุ่มของรถ Big Scooter Class 350 ด้วยกัน 2 โมเดล โดยทาง MotoRival เราก็ได้รีวิวไปแล้วครับสำหรับ 350D และก็ได้ preview ตัว 350e เจ้าวานเพชฌฆาตไปเป็นที่เรียบร้อย เชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายคนคงอยากจะทราบในเรื่องของสเปคเปรียบเทียบกับรถ Big Scooter เจ้าตลาด ว่ามันจะมีความแตกต่างอย่างไรกันบ้าง ในคลิปนี้ MotoRival เราเลยจะขอหยิบเจ้า zontes 350e ที่ผู้คนต่างให้ความสนใจมันมาเทียบสเปคทางเทคนิคกับรถเจ้าตลาดอย่าง Forza 350 เพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันที่จุดแรกก็คือตัวบล็อกเครื่องยนต์กันเลย zontes 350e เป็นเครื่องยนต์ 1 สูบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชัก 77 คูณด้วย 74.8 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัดสูงถึง 11.8 ต่อ 1 ได้ความจุสุทธิ 349 ซีซี ฝั่งของ Forza 350 ครับ เป็นเครื่องยนต์ ESP พัด 1 สูบ SOHC 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นเดียวกัน แต่ว่าในเรื่องของกระบอกสูบคูณช่วงชัก จะมีขนาดอยู่ที่ 77 คูณด้วย 70.7 มิลลิเมตร ขนาดกระบอกสูบเท่ากัน แต่ว่าช่วงชักจะสั้นกว่า แล้วก็ได้กำลังอัดน้อยกว่าอยู่ที่ 10.5 ต่อ 1 ความจุสุทธิครับจะอยู่ที่ 329.6 ซีซีต่อกันที่พละกำลังสูงสุดเนื่องจาก zontes 350e เนี่ยมีความจุที่มากกว่ารวมไปถึงอัตราส่วนกำลังอัดที่มากกว่าทำให้แรงม้ามันออกมามากถึง 36 HP ที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 38 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที Forza 350 ครับมีกำลังน้อยกว่าได้ออกมาที่ 29 HP ที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 31.5 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบต่อนาทีโดยรถทั้งคู่จะส่งกำลังผ่านชุดสายพาน CVT เหมือนกัน จากที่ผมได้ลองขี่รถมาแล้วทั้งคู่นะครับ ก็ต้องยอมรับในเรื่องของพละกำลังความแรงจริงว่า Zontes เนี่ยเขาแรงกว่า แต่ character ในการเปิดคันเร่งช่วงออกตัวจังหวะแรกผมรู้สึกว่า Forza 350 มันดูจะพุ่งกว่าสักหน่อย แต่อย่างไรก็ดีจากการทดสอบอัตราเร่งไปจนถึง top speed ครับ แม้ว่าตัววานเพชฌฆาต 350e มันจะทำตัวเลขความเร็วปลายได้น้อยกว่าตัว 350d อยู่หลัก 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย แต่ทว่าความเร็ว top speed สูงสุดของมันก็ยังถือว่ามากกว่า Forza 350 จากที่ผมได้เคยทดสอบเอาไว้ ต่อกันที่ระบบกันสะเทือน รถทั้งคู่จะใช้โช้คอัพทางด้านหน้าเป็นแบบตะเกียบคู่หัวตั้งแล้วก็ด้านหลังเป็นโช้คคู่แบบปรับ preload ได้ 5 ระดับ จากที่ผมได้ลองผมรู้สึกว่าโช้คหลังมี character ที่แตกต่างกันมากพอสมควร 350e จะติดแข็ง ถ้าขี่คนเดียวน้ำหนักตัวไม่มากอย่างผม ผมรู้สึกว่ามันแอบสะเทือนไปหน่อย ขณะที่ Forza 350 ดูจะมีความยืดหยุ่นลงตัวดีกว่าถ้าเกิดขี่แบบเดินทางทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดต้องการขี่แบบเน้น performance และไม่ให้รู้สึกยวบย้วยจนเกินไปก็คงจะต้องมองหาโช้คแต่ง ด้านของชุดล้อและยางครับ รถทั้งคู่เนี่ยจะให้ไซส์ล้อและก็ไซส์ยางมาเท่ากันเลย ก็คือทางด้านหน้าเป็นล้ออลลอยขอบ 15 นิ้วสวมยางไซส์ 120/70 ขีด 15 แล้วก็ทางด้านหลังครับเป็นล้อขอบ 14 นิ้วสวมยางไซส์ 140/70 ขีด 14 ฝั่งของระบบเบรกทาง Zontes ให้มาแบบจัดเต็มกว่า เพราะว่าทางด้านหน้าเป็นจานเบรกขนาด 268 มิลลิเมตร แล้วก็ทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ Radial Mount 4 pot จากเจจวน จานเบรกหน้าว่าให้มาใหญ่แล้วทางด้านหลังครับ ก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลยอยู่ที่ 265 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 1 pot มาพร้อม ABS Dual Channel ในขณะที่ Forza 350 ครับ ขนาดจานจะเล็กกว่าทางด้านหน้า 256 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มนิชิน 2 pot ด้านหลังอยู่ที่ 240 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มนิชิน 1 pot มาพร้อม ABS Dual Channel เช่นเดียวกัน จุดนี้ในเรื่องสเปคเบรกต้องยอมรับว่าทาง Zontes ให้มาจัดเต็มกว่า ยังไม่รวมถึงในส่วนของการเบรกที่ปรับระดับได้ด้วยการหมุน และยังมีในส่วนของตัวล็อกเบรกทางฝั่งซ้ายมาให้อีกด้วย ต่อกันที่ตัวโครงสร้างรถครับ รถทั้งคู่จะเป็นโครงเหล็กเหมือนกัน แต่ว่า Zontes เขาจะใช้ชื่อว่า Steel Frame ส่วน Honda เรียกว่าเฟรมเหล็ก Underbone มาว่ากันต่อที่มิติตัวรถ Zontes 350e จะมีความกว้างอยู่ที่ 795 คูณด้วยความยาว 2025 แล้วก็ความสูงมี 2 ค่าก็คือ 1,395 ไปจนถึง 1,495 มิลลิเมตร เนื่องจากชิลแบบปรับไฟฟ้าสามารถปรับขึ้นลงได้ 2 step ทางด้านของ Forza 350 ครับ จะพบว่าความกว้างเนี่ยเขาจะแคบกว่า เหลืออยู่ที่ 754 มิล แต่เรื่องของความยาวกลับยาวกว่าครับ ขึ้นมาอยู่ที่ 2,143 มิล ความสูงมีค่าเดียวครับ ที่ระบุมาก็คือ 1,507 มิลลิเมตร ต่อกันที่ Wheelbase หรือระยะฐานล้อ 350e จะอยู่ที่ 1,565 มิล Forza 350 ครับ ฐานล้อแคบกว่าอยู่ที่ 1,510 มิล ด้านของระยะ ground clearance หรือความสูงใต้ท้องรถ Zontes 350e จะอยู่ที่ 155 มิลลิเมตร Forza 350 จะน้อยกว่าอยู่ที่ 740 มิล ต่อกันที่ความสูงเบาะตัว 350e จะอยู่ที่ 770 มิล แต่ว่า Forza 350 ครับ สูงกว่านิดหน่อยอยู่ที่ 780 มิล ด้านของน้ำหนักแบบ Wet Weight 350e ครับ มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า CC มากกว่า น้ำหนักตัวจึงมากกว่าด้วยอยู่ที่ 198 กิโล ส่วน Forza 350 ครับ เบากว่าอยู่ประมาณ 11 กิโล เหลืออยู่ที่ 187 กิโลกรัม ต่อกันที่ความจุถังน้ำมัน zontes 350e ให้มามากถึง 16 ลิตร ส่วน Forza 350 จะอยู่ที่ 11.7 ลิตร มาว่ากันที่จุดขายรายละเอียดเพิ่มเติม 350e จะให้ไฟมาแบบ Full LED รอบคัน โดยในส่วนของไฟหน้าจะสามารถปรับเรื่องของสีได้ มีระบบเทคโนโลยีอย่าง Traction Control Windshield ปรับด้วยไฟฟ้า ชุดมาตรวัดให้มาเป็นจอสี TFT ที่รองรับการเชื่อมต่อได้ 3 รูปแบบ ทั้งในส่วนของ Bluetooth Zontes App แล้วก็แอป Carbit Ride ที่ตรงนี้มีไฮไลท์ก็คือการรองรับการเชื่อมต่อ Screen Mirror Link ชุดกุญแจเป็นแบบ Keyless 3.0 ซึ่งจะมีรัศมีการทำงานรอบรถ 1.5 เมตร U-Box ขนาดใหญ่ วางหมวกกันน็อกแบบ Full Face เข้าไปได้ 2 ใบ ให้ไฟ LED มาด้วย เก๊ะลิ้นชักทางด้านหน้ามีทั้ง 2 ฝั่งแล้วก็ขนาดใหญ่มาก ทางฝั่งซ้ายให้พอร์ตจ่ายไฟแบบ USB A แล้วก็ USB C มาเลย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีพอร์ตจ่ายไฟแบบ Type A เพิ่มให้อีก 1 จุด อยู่ทางด้านใต้ของตัวหน้าจอสี TFT ชุดแฮนด์สามารถปรับระยะได้ และยังมีการติดตั้งในส่วนของตัว handguard เพิ่มมาให้ ฝั่ง Forza 350 เป็นชุดไฟแบบ Full LED รอบคัน ชุดมาตรวัดแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลให้windshield แบบปรับไฟฟ้ามาได้ แล้วก็มีระบบ traction control เหมือนกัน ชุดกุญแจ keyless แม้ว่าจะเป็นแบบต้องกดแล้วบิดไข แต่ในเรื่องของการใช้งานจริง ผมมองว่า Forza 350 ทำได้ดีกว่า เพราะมันไม่ขี้ร้องมากจนเกินไป รวมไปถึงจังหวะการล็อกคอรถครับ ก็สามารถบิดได้ที่ชุดแป้นนี้เลย ซึ่ง Zontes ผมจะพบปัญหาอยู่นิดหน่อยในจังหวะที่เราต้องการจะเข็นรถแล้วหักคอไปทางซ้ายสุด ตัวรถจะบังคับล็อกคออัตโนมัติสุดท้ายผมต้องมานั่งกดปลดล็อก on switch ขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะเข็นรถทุกครั้ง ตัว U-Box มีขนาดใหญ่เพียงพอที่จะสามารถวางหมวกแบบ full face เข้าไปได้ 2 ใบเช่นเดียวกัน แม้ว่าในด้านของความกว้างผมรู้สึกว่า Zontes จะทำได้ดีกว่า แต่การวางวัตถุแนวยาวต่อเนื่องกันอย่างเช่นขาตั้งกล้องเนี่ย U-Box ของ Forza 350 สามารถวางลงไปได้ ขณะที่ระบบเชื่อมต่ออันนี้มันจะสามารถเชื่อมต่อได้เพียงแค่ระบบ Road Sync เท่านั้น และในส่วนของพอร์ตจ่ายไฟจะให้มาเป็นแบบ Type C เพียงแค่ช่องเดียว อีกจุดที่ถือเป็นไฮไลท์ของ Forza 350 เลยก็คือเรื่องของกระจกมองข้างของเขาที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED ในตัว และสามารถพับกระจกได้ทำให้มุดรถติดได้อย่างคล่องแคล่ว ด้านของราคาค่าตัวครับ Zontes ทำราคาออกมาได้ดีมากๆเลย ในตัว 350e ราคาเปิดออกมาอยู่เพียงแค่ 149,000 บาท จากราคาปกติ 159,000 บาท เรียกได้ว่าถูกกว่า Forza 350 ถึง 30,000 บาทเลยทีเดียว เพราะ Forza 350 ครับ มีราคาค่าตัวแนะนำอยู่ที่ 179,000 บาท เพื่อนๆ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้ผมไม่ได้มาอวยแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง เพราะถึงแม้ว่า Zontes จะมีออปชันที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับราคาที่มันถูกกว่า แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามีบางจุดที่ Honda Forza นั้นทำได้ดีกว่า และก็ในเรื่องของอะไหล่และศูนย์บริการที่เราต้องรอดูกันอีกยาวๆ เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX